สนับสนุนรายการโดย พี่ปาจ๊ะเอ๋ ดูดวงแบบกราฟชีวิต ดูสิ่งลี้ลับ รับตั้งศาล ถอนศาล ลงนะเมตตา ซื้อขายที่ดิน สนใจติดต่อจองคิวได้ที่ เบอร์โทร 0653664565 LINE ID @par1303 เฟซบุ๊ก จิตสุภาวงศ์ตรี
คุณกำลังฟัง พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ณบัดนี้ ตุ๊กติ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เน
อ่าหลับไปหรือยังน้อง
ต ยังเพิ่งดูดวงเสร็จ
<laughs> โอเคโอ้โหคิวแน่นปักเลยนะ
ฉ่ำมาก
<laughs> เออบอกแล้วอย่าประกาศประกาศแล้วเป็นไงล่ะ <laughs> เต็มเลย
งานเข้าเลย
นะ <laughs> งานเข้าเลย ต้องยอมรับมันพี่บอกแล้วไงว่าถ้าเรา ประกาศไปแบบเนี้ยบางทีมันก็ คนที่เดือดร้อนอะเยอะเนาะ
ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรหรอก ถือว่า
ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราทำอยู่ประจำอยู่แล้วในเมื่อ
ค่ะ
มันมีคนมากๆก็ดีนะเหมือนได้ช่วยเหลือเขา
ค่ะก็ล่าสุดวันนี้หนูเพิ่งส่งน้ำมนต์แล้วก็พยัญไปให้พี่ท่านหนึ่ง
เนาะ อือหือ
ที่น้องเขามีอาการคล้ายๆหนู
อืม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 
ค่ะ
เออนะครับ ทีเนี้ยมาเข้าเรื่องกันตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กได้ส่งเรื่องส่งรูปมาให้พี่เนตรแล้วก็บอกเออเราก็ดูก็ตกใจนะ
ได้ค่ะ
ว่าเป็นรูปสิ่งสิ่งหนึ่งและกันซึ่งมันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ถูกปะ
ใช่ค่ะพี่เนตเพิ่งขุดเจอเลย
อ่า โอ้โห เอาละครับตั้งใจฟังให้ดีกับเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าถอนของอ่ะตุ๊กติ๊กเรื่องนี้เป็นไงเชิญเลยครับ
ต้องบอกว่าเป็นการถอนของ10 ปีค่ะพี่เนต
อื
เรื่องเนี้ย
ม
คือเรื่องเนี้ยหนูต้องบอกก่อนว่าถ้าคาดหวังถึงผีไม่มีผี
อืม เออ
แต่มันเป็นเรื่องแปลก
อ๋อ
เรื่องเนี้ยมันเริ่มต้นขึ้นด้วยความที่คนคนหนึ่งไม่ยอมรับความจริงแล้วก็ไม่เคยโทษตัวเอง
อืม
ย้อนกลับไปเลยค่ะพี่เนตรประมาณ20 ปีก่อนได้เลยสมัยนั้นเนี่ยเจ้าของเรื่องเนี่ยพี่เล็กเนี่ยเขายังทำบาร์ทำงานที่บาร์อยู่ค่ะอยู่ที่สมุย แล้วตัวพี่เล็กอะคือแกก็ตัวเล็กสมชื่อเนาะตัวน้อยๆผิวสีแทนๆผมยาวก็เรียกแขกเรียกลูกค้าได้ดีแล้วตัวพี่เล็กเนี่ยแกก็มี
อืม
roommate คนหนึ่งชื่อพี่รัน
อืม
พี่รันเป็นสาวอวบผิวขาว แต่งตัวเก่ง
อืม
พูดเก่งทุกอย่างดูดีหมดเลย
ครับ
แต่มัน เป็นแค่เบื้องหน้าเพราะว่าพอกลับมาถึงห้องอะค่ะพี่รันแทบจะไม่ทำอะไรเลย เสื้อผ้าก็วางระเกะระกะของใช้ก็ชอบขโมยพี่เล็กเนี่ยเอาไปใช้เสมอ พี่เล็กบอกว่าไม่ว่าจะน้ำหอมเงินเครื่องประดับทอง แม้กระทั่งขอโทษนะคะน้ำยาชำระจุดซ่อนเร้นก็ยังถูกขโมย
อืม อืม
พี่เล็กแกก็ไม่เคยว่าอะไรพี่รันเพราะว่าเขาก็ยังมองว่าเออน่าจะเป็นกรรมต่อกันหรือเปล่าว่าเลยแบบอาจจะต้องมาชดใช้ให้เขาอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เขาไปเขาขโมยอะไรก็ให้เขาไปตลอด
อืม
จนกระทั่งผ่านมาอีกสักระยะหนึ่งพี่รันเนี่ยเขามีแฟนเป็นชาวต่างชาติค่ะที่มาเที่ยวอ่ะก็ชื่อว่าแซมแซมเป็นฝรั่งผิวขาวค่ะหน้าตาดีทำงานเก่งหาเงินเก่งตอนนั้นเขาคบพี่รันเขาก็ support พี่รันทุกอย่างเปย์ทุกอย่าง
อืม
แต่พี่รันชอบบ่นกับพี่เล็กว่า เงินไม่พอ
ไม่พอ
ใช่
อืม
พี่เล็กเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเงินไม่พอก็เห็นแฟนให้ตลอด แต่ก็ไม่ได้ถามอะไรจนปัญหาทุกอย่างมันรุมเร้าสุดท้ายแล้วเนี่ยคู่เนี้ยเขาเลิกกันค่ะพี่
อืม
รันเขาก็พยายามที่จะง้อแซมแต่สุดท้ายแล้วแซมเขาก็ปฏิเสธเด็ดขาดว่าแบบฉันจะไม่คบกับเธออีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วบวกกับตัวพี่เล็กเองเนี่ยเขาเหมือนกับ ตลอดความอดทนเขามันสุดแล้วค่ะ
อืม
เพราะว่าพี่รันเนี่ยเอาแต่พูดถึงว่าแซมมาเป็นของพี่รันนะเขาจะต้องทำทุกอย่างที่ จะทำให้แซมกลับมาให้ได้
อืม
แล้วก็ไหนจะพฤติกรรมขโมยของ ความสกปรกต่างๆนานานั่นก็เลยทำให้พี่เล็กเขาตัดสินใจว่า ในเมื่อฉันเปลี่ยน host ไม่ได้อ่ะงั้นกูลาออกเลยก็ได้
อืม
ลาออกจากบาร์เลยค่ะแล้วก็มาทำธุรกิจเป็นร้านกาแฟเล็กๆแถวบ้าน
ครับ อืม
แล้วเวลาผ่านไปอีกประมาณ5-6 ปีเนี่ย ใน วันที่พี่เล็กเขาสะดวกอะค่ะคือตอนเนี้ยเขามาทำอาชีพที่เป็นนายตัวเองละเขามีเวลาว่างพี่ เขาก็สามารถไปทำบุญที่วัดได้ไปฟังพระสวดมนต์ได้คือเขาเป็นสายทำบุญ
อืม
แล้วไม่รู้ว่าเพราะบุพเพสันนิวาสหรือว่าอะไรนะ วันนั้นนะเขาไปทำบุญแล้วเขาก็ดันไปเจอแซม แฟนเก่าพี่รันที่วัดพอดี
อืม
แล้วคราวเนี้ยหนุ่มโสดกับสาวโสดมาเจอกันนะพี่มันก็เลย
อา
spark แล้วตัวพี่เล็กเนี่ยเขา เป็นคนที่นิสัยต่างกับพี่รันโดยสิ้นเชิงพี่เล็กเป็นคนทำมาหากินเก่งเป็นคนขยันเป็นคนเข้าวัดทำบุญเป็นคนพลังงานบวก
ครับ
ตัวแซมอ่ะพอเขาอยู่กับพี่เล็กเนี่ยเขาก็รู้สึกความสบายใจแล้วพี่เล็กเขาก็ช่วยแซมทำงานช่วยกันทำมาหากินนะคะสองคนผัวเมีย
อืม
เขาก็เลยคบกันได้ยืด แล้วมันเหมือนกับว่าพอเราอยู่ด้วยกันเนี่ยเราก็เริ่มแลกเปลี่ยนกันว่าเออก่อนหน้านี้เราเจออะไรกันมาวะอะไรเงี้ย
อืม
พี่เล็กเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าอ๋อตอนอยู่กับไอรันน่ะเหรอ เล็กเจอแบบเนี้ย แซมเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเออแซมก็เจอเหมือนกันรันเอาแต่ของเงินแซมแต่ไม่เคยช่วยสนับสนุนแซมเลย กำลังใจสักนิดก็ไม่มี นั่นก็เลยทำให้ทั้งสองคนอ่ะเขารู้เลยว่าอ๋อ ที่พี่รันเขาเป็นเนี่ย สันดาน
อืม
ล้วนๆในช่วงแรกอะค่ะ
อืม
แซมกับพี่เล็กเนี่ยตอนที่เขาเปิดตัวคบกันใหม่ๆเนี่ย พี่เล็กบอกว่าพี่เล็กถูกพี่รันตามด่าตามคุกคามโพสต์ด่าสารพัด
เออ
หาว่าพี่เล็กเป็นเมียน้อยไปแย่งแซมมาแล้วก็ด้อยค่าพี่เล็กต่างๆนานาซึ่งหนูอ่ะก็เข้าไปเห็นโพสต์นี้เหมือนกันนะเพราะว่าหนูก็เข้าไปส่องดูอยู่
อืม
แล้วโพสต์ก็คือแบบแดกดันตลอดเลยว่าแซมอ่ะไม่มีทางรักพี่เล็กได้เท่ากับที่รักพี่รันแน่นอน
อืม
แล้วพี่รันอ่ะเขาจะทำทุกวิถีทางที่จะเอาแซมคืนมา
อืม
แล้วจะทำทุกอย่างที่จะไม่ให้พี่เล็กมีความสุข
ครับ
และนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไปอะค่ะพี่รันเริ่มไปหาหมอเขมรที่เป็นหมอไสยศาสตร์ตามตำหนักต่างๆที่แบบเขาแบบเชื่อว่าแบบเอ้ยตำหนักเนี้ยของแรง
อืม อืม
ก็เอาเงินไปให้เอารูปพี่เล็กไปให้ไปทำของใส่ตลอด
เออ
ทำแบบนี้ทุกทุกปี
ครับ
แล้ว ที่พี่เล็กเขารู้เรื่องนี้ได้อะเพราะว่าเพื่อนที่ทำงานเก่าเขาอะค่ะแอบถ่ายรูป ตอนที่พี่รันเขาไปตำหนักอะมาให้ดู
อืม
คือเหมือนกับพี่รันเขาชวนเพื่อนไปอะแต่ดันไม่รู้ว่าเพื่อนคนเนี้ยสนิทกับพี่เล็ก
ครับ
ตัวเพื่อนคนเนี้ยเขาก็เลยมาเตือนพี่เล็กว่าเออมึงระวังไว้หน่อยนะนี่มันไม่ธรรมดา แล้วในทุกๆปีอะค่ะมันจะมีช่วงจังหวะที่มันเป็นช่วงเดือนนั้นอะเป็นดวงที่ เขาเรียกว่าเป็นเดือนที่ดวงตกของพี่เล็กอยู่แล้ว
อืมอืม
ซึ่งอีตัวพี่รันเนี่ยก็จะใช้จังหวะเนี้ยในการทำของทุกครั้ง ในทุกๆช่วงนั้นของทุกปีอะพี่เนตรหนูจะได้ฟังพี่เล็กมาระบายให้ฟังเสมอ
เออ
พี่เล็กจะมาเล่าให้ฟังประจำเลยว่ารอบเนี้ยกูเจอผีตายโหง รอบนู้นเจอผีตายท้องกลมมาแวะเวียน ล่าสุดเจอฝังรูปฝังรอย
อืม
เจอฝังรูปฝังรอยไม่พอ ทำเหมือนกับว่าทำไร่ทำสวนอยู่ดีๆขุดเจอบาดแตกฝังอยู่หลังสวน
อืม
พี่เล็กแกก็เลยต้องแบบตามแก้ทุกครั้งอะค่ะ
ครับ
ทำมาก็แก้ทีทำมาก็แก้ที ฝั่งพี่รันเนี่ยพอรู้ว่าของโดนแก้แกก็จะไปทำซ้ำเหมือนย้ำเข้าไปอีก
อืม
แล้วก็จะหายตัวไปประมาณ3 วัน 7 วันค่ะพี่
อืม
ไปบวช เขาบวชเหมือนพยายามบวชหนีบาปอะพี่
อืม ครับ
แต่โชคดีของพี่เล็กอย่างหนึ่งก็คือแกมีครูดีเพราะว่าครูบาอาจารย์ที่แกนับถือเป็นบรมครูอะค่ะคือปู่พญายม เวลาที่พี่เล็กเขาเจอปัญหาต่างๆแกก็จะเน้นไปทางแบบการสวดมนต์นั่งสมาธิใส่บาตรกรวดน้ำอะไรประมาณเนี้ย
อืม
รวมไปถึงก็มีการ อุทธรณ์ร้องทุกข์ไปถึง ปู่พญายมบอกว่าเออถ้าอะไรที่มันไม่ดีก็ช่วยขับไล่ให้ลูกหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ
อืม
ไม่ว่าพี่รันจะทำอะไรมาแค่ไหนก็คือไม่เคยสำเร็จเลย
ครับ
จนกระทั่งเมื่อวันที่ ประมาณวันที่18อะค่ะจู่ๆพี่เล็กทักแชทไลน์หนูเข้ามาเพื่อขอจองคิวดูดวง
เออ
ทีแรกอะหนูอะเช็คคิวแล้วบอกว่าโอ๊ยพี่มันแน่นว่ะแน่นจนถึงวันศุกร์เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าเพราะดวงหรืออะไรนะคะพี่คือตอนนั้นอะ คิวของช่วง3 ทุ่มอะหนูอะคุยจบไวก็เลยแทรกด่วนให้พี่เล็กได้ทันทีเพราะด้วยความที่ปกติเป็นวิสัยของแกอะถ้ามันไม่หนักจริงๆอะแกจะไม่ขอร้องความช่วยเหลือ
อืม อืม
แต่รอบเนี้ยแกมาพูดเลยว่าช่วยพี่หน่อย หนูก็เลยเอาโอเคพี่เดี๋ยวหนูจับไพ่ให้แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะก็ขึ้นมาพระเพลิงพระราหูเล็กพระราหูใหญ่
โอ้โอ้
โอ้ขึ้นมาแต่ละใบแต่ละใบก็คือแบบ เรื่องใหญ่ทั้งนั้นเลยหนูก็เลยบอกโอ้ยอะไรวะเนี่ยพี่เล็ก โดนอะไรมา พี่เล็กแกก็เลยพิมพ์กลับมาบอกว่ากูโดนของ หนูก็เลยบอกว่าเออของจริงกันแหละพี่ดูแต่ละไพ่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็ถ่ายรูปกลับไปให้แกดู แกก็บอกว่าเนี่ยรอบเนี้ยแกเอะใจมาหลายคืนแล้วคือแกได้ยินเสียงเหมือนมีคนมาไต่หลังคาบ้านพี่เนต
อืม อืม
ไต่หลังคาบ้านบ้างไต่ผนังบ้าน แต่คือมันอยู่ข้างนอกนะคะมันไม่ได้อยู่ข้างในแล้วตัวแซมอะแฟนแกก็ได้ยิน เขาก็ยังถามอยู่เลยว่าเสียงอะไร แต่ตัวพี่เล็กอะเขาไม่กล้าบอกแฟนว่าแบบว่าเออมันเป็นเสียงของอะไรก็เลยแค่บอกว่าเออนกกระปูดมั้งนกแบบนกหัวขวานมั้งไม่มีอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ย ก็อ่ะพอ แซมหลับปุ๊บเนี่ย เขาก็เลยทักไปหาหมอดูสองคนเพื่อทำนายดู
ครับ
ปรากฏว่าคำทำนายก็ออกมาเหมือนกัน ทั้งที่ต่างคนต่างยังไม่รู้จักกัน
อืม
แต่เพื่อความชัวร์พี่เล็กเขาก็เลยบอกว่าเขาขอให้หนู confirm อีกคนหนึ่ง ในขณะที่หนูกำลัง คุยกันในเรื่องอีตัวที่ไต่หลังคาบ้านนะคะหนูก็เปิดไพ่ไปด้วยไพ่แต่ละใบก็คือมาแบบมาดุมาโหดมากเลย
อืมอืม
แล้วมันก็แรงคือหนูบอกเลยว่าพี่เล็กมันแรงนะรอบเนี้ยมันกะเอาให้ตายเลยนะถ้าไม่ตายก็คือต้องล่มจม
ครับ
ต้องอยู่แบบตายทั้งเป็น แล้วคนแรกที่จะโดนเลยคือสิ่งที่อายุน้อยที่สุดในบ้าน ซึ่งหนูเป็นห่วงลีโอซึ่งเป็นหมาของเขาซึ่งเขายังเด็กอยู่
อ๋ออ๋อ
แล้วในขณะที่หนูกำลังพิมพ์คุยกับแกอยู่อะค่ะ มันก็มีภาพ อีตัวประหลาดตัวหนึ่งอยู่ในหัวหนูซึ่งหนูยังไม่ได้ดูแชทของพี่เล็กนะคือหนูกำลังพิมพ์อยู่อะมันเป็นภาพของ จะเรียกว่ามนุษย์ก็ไม่ใช่จะเรียกว่าอสุรกายก็ไม่เชิง
อืม อืม
มันกึ่งกึ่งอสุรกายพี่เนตรคือรูปร่างลักษณะของเขามันบิดเบี้ยวมันผิดแผกมันไม่เหมือนคนอะ แขนหักไปทางขาหักไปทาง ขาอีกข้างหนึ่งค่อมข้ามไหล่มาอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบ
ครับ
ตัวอะไรวะ
เฮ้ย
ก็เลยต้องแบบหายจากหน้าแชทไปแป๊บหนึ่งเพื่อที่จะไปหา reference รูปภาพที่มันใกล้เคียงที่สุด หาอยู่พักใหญ่เลยพี่เนตรจนเจอรูปก็เลย
อืม
ก๊อปรูปนี้มาแล้วก็ส่งปุ้งไปให้ พอส่งไปปั๊บ พี่เล็ก ส่ง แคปแชทกลับมาให้หนู เป็นแชทที่เขาดูดวงกับหมอดูอีกสองคน
อืม
แล้วหมอดูสองคนเนี้ยพูดเหมือนหนูเป๊ะ แล้วรูปที่เขาส่งมาก็คือลักษณะเดียวกันคือท่าทางของคนที่มันผิดรูปผิดร่างอะค่ะ
เออเออ
แล้วลักษณะคล้ายๆกันเลยก็คือ เขามาแบบในสภาวะที่ไม่ดี
ครับ
คือมาแบบกะเอาถึงตายอะไรอย่างเงี้ย แล้วในขณะนั้นน่ะหนูก็เลย เหมือนกับว่า ก็ยังย้ำพี่เล็กอยู่ว่าพี่รอบเนี้ยมันไม่ใช่ผีนะเว้ย อสุรกายแล้วนะตรงเนี้ย ด้วยพลังของเขาด้วยสิ่งที่เขาทำให้หนูเห็นน่ะมันไม่ใช่ผีแล้ว
อืม
แล้วอสุรกายมันหนักกว่าผีอีกนะคะพี่รอบเนี้ยมันมากับลมอีนี่มันปล่อยมาอีนี่มันปล่อยมากับลม
เออ
พอบอกแบบเนี้ยพี่เล็กเขาก็เลยแบบ คิดหนักค่ะ
ครับ
แล้วเขาก็ เหมือนกับกำลังพิมพ์อะไรอยู่มันเป็นตัวเหมือนกับขึ้นว่ากำลังพิมพ์อะค่ะแต่ในหัวหนูอะมีเหมือนกับเป็นข้อความข้อความหนึ่งเข้ามาว่ามันคือตะปูตอกฝาโลง
อืมอืม
แต่ยังไม่ทันพิมพ์เลยพี่คือพี่เล็กเขาพิมพ์เร็วกว่าเขาพิมพ์ขึ้นมาสั้นๆเลยว่าตะปู
อื
แต่เขาบอกว่าเขายังหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
ม ครับ
แล้วเขาก็เล่าต่อว่า พี่อะปกติอะเวลาทำบุญเสร็จอะพี่จะกรวดน้ำทุกครั้ง แต่ติ๊กรู้ไหมจุดที่พี่ไปกรวดน้ำอะ พอพี่กรวดน้ำเสร็จปั๊บอะมันจะมีตะปูผุดขึ้นมาจากดินตลอดเลย
โอ้ย
แต่เป็นแค่ตะปูเก่าๆธรรมดาเท่านั้นนะคะพี่
เออ
ทีแรกอะพี่เล็กอะแกก็ไม่ได้คิดมากอะไรแกก็แบบกลัวว่าแบบเคอลงเคอรี่แฟดเปิดมาแล้วแบบเหยียบแล้วจะยางรั่วแกก็หยิบแล้วก็โยนออกไปแค่นั้นจบ
อืม
เหมือนกับ ก็แค่เราทิ้งของที่มันอันตรายออกไป แต่มันแปลกตรงที่ว่า แกเก็บเท่าไหร่แกทิ้งเท่าไหร่มันก็ไม่หมด
อืม
กรวดน้ำทีไรก็ผุดขึ้นมาจากดินตลอด แล้วเวลาอยู่บ้าน เหมือนมีอะไรพยายามที่จะปะทะเข้ามาในบ้านตลอด
อืม
พยายามเข้าบ้านแต่เข้าไม่ได้
ครับ
หนูก็เลยถาม พี่เล็กว่าพี่อีพี่รันอ่ะมันเคยมาบ้านหรือมาร้านไหม พี่เล็กเขาก็บอกว่าเคย เพราะว่าเขาอ่ะเคยเช็คจากกล้องวงจรปิดเคยเห็นว่าพี่รันอ่ะมาแอบทำตัวลับๆล่อๆอยู่ตรงบริเวณบ้านเขา
อืม
ซึ่งมันเป็น จุดเดียวกับที่เขานอนนะคะแล้วเหมือนกับเขาแอบทำอะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงนั้นน่ะ
ครับ อืมอืม
แต่ว่าตัวพี่เล็กเนี่ยเขาเห็นแล้วกล้องวงจรปิดก็มีแล้วหลักฐานพร้อมแล้วแต่เขาไม่ได้ดำเนินคดีเขาปล่อยค่ะพี่ จนตอนเนี้ย ไอ้เจ้าลีโอล้มป่วยแล้วแซมก็มีพฤติกรรมแบบก้าวร้าวมากขึ้น
อืม
ดูแบบเป็นห่วงพี่รันขึ้นมาซะเฉยๆทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็คือแบบ
อืม
ไม่ได้สนใจอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าทะเลาะกับพี่เล็กกันยกใหญ่ พี่เล็กเขาก็เลยถ่ายภาพพื้นดินตรงบ้านเขาอะค่ะให้ดู จุดที่พี่รันเคยมานั่งทำอะไรสักอย่างอยู่
อืม
หนูก็เลยบอกพี่เล็กว่าพี่เล็ก มันอยู่ตรงนั้นแหละ
อืมอืม
อยู่ตรงจุดที่พี่นอน แต่ถ้าพี่หาไม่เจอ พี่มีของดีอยู่แล้ว พี่ไปวัดเขาอ้อมาใช่ไหม
ครับ
พี่เล็กก็บอกว่าเฮ้ยรู้ได้ไง กูเพิ่งไปวัดเขาอ้อมา กูไปได้ มีดหมอมา
อืม
หนูก็เลยบอกว่าอ่ะ มีดหมออ่ะยังไม่พอ พี่มีตะกรุดอีกดอกหนึ่งหนูรู้ แกก็บอกอ่ะ ตะกรุดเออมี แกก็เอาตะกรุดมาให้ดู เป็นตะกรุดมหาสะท้อนค่ะ
อืมอืม
หนูก็เลยบอกพี่เล็กว่าพี่เล็กอยากหา ตะปูพวกนั้นเจอไหม ทำตามหนูนะ สวดมนต์เสร็จ เอาน้ำมนต์ที่พี่มีเนี่ย ไปราดไปสาดเลยนะ
อืม อืม
สาดเสร็จ แล้วก็ เอามีดหมอเนี่ยทิ่มลงดิน
ครับ
แล้วอาราธนาถึงครูบาอาจารย์บอกพระแม่ธรณีด้วยเพราะพระแม่ธรณีไม่ชอบของต่ำเหล่านี้
อืมอืม
บอกท่านซะแล้วก็ขอให้หาให้เจอ ขุดให้ลึก ประมาณ ศอกครึ่งแล้วจะเจอ
โอ้โฮเออ
แล้วแกหายไปพักหนึ่ง แล้วแกก็ส่งรูปกลับมาให้หนูดู เป็นรูปตะปูหงิกๆงอๆประมาณ3 ตัว
อืมอืม
ที่หนูส่งให้พี่เนตรดูนั่นแหละ
ครับ
บอกว่าเจอแล้ว ตรงตามที่บอกเลย
เออ เออ
หนูก็เลยบอกว่าพี่อย่าลืมนะ เอาตะกรุดมหาสะท้อนฝังลงดินไปด้วย ตรงที่พี่นอนนั่นแหละ
อืม
แล้วมันจะสะท้อนของไม่ดีทุกอย่างที่มันทำไว้กับพี่ กลับไปหามัน
ครับ
พี่เล็กก็ทำตามค่ะเพราะว่าหนูบอกแล้วว่า พี่รันจะไม่มีทางหยุดจนกว่าพี่รันจะตาย ไม่มีทางหยุดแน่นอน
อืม
เพราะว่าใจเขามันเหมือนคนมืดบอดอะค่ะพี่เมฆ สมัยก่อนนะเขาเป็นคนสวยมากแต่ทุกวันเนี้ยหน้าเขาดำหน้าเขาคล้ำเขาไม่มีราศีเลยใบหน้าเขาอะ
อืม
แต่เขาก็ยังพยายามเล่นของต่ำของไม่ดีอยู่เรื่อย
ครับ
ๆหนูก็เลยบอกว่าพี่ต้องจบเรื่องทุกอย่างนี้ซะ ฝังลงดินซะแล้วให้มันสะท้อนทุกอย่างกลับไป แล้วก็ถือว่าเป็นการป้องกันบ้านเราด้วยอะไรเข้ามาก็ให้มันกระเด็นออกไป พี่เล็กก็ทำตามค่ะ เสร็จแล้ว หลังจากนั้นผ่านไปอีกประมาณน่าจะประมาณ2-3 วันก็ได้มีการคุยกันอีก ตอนเนี้ย พี่รัน เหมือนกับมีอาการที่ ไม่ปกติ
อืม
เขาดูเหมือน คนเพ้อเพ้ออะพี่นี่
ครับ
เหมือนคนเพ้อเพ้อ แล้วก็เหมือนแบบหวาดระแวงคือเพื่อนที่ยังอยู่ ในบาร์เดิมอะค่ะตอนแรกอะก็คือเขายังทำงานอยู่ที่บาร์เดิม แล้วจู่ๆเนี่ยเขามีพฤติกรรมแปลกก็คือแบบเริ่มเพ้อเริ่มบอกว่าเห็นนั่นเห็นนี่บอกกลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่นแล้วอยู่ๆก็หวีดขึ้นมาอยู่ๆก็ร้องขึ้นมาเหมือนคนแบบเสียสติอะค่ะ ทางเจ้าของบาร์เขาก็เลยแบบว่าเออ สงสัยอีนี่ต้องพักแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเออให้พักงานไปก่อน แต่แล้วเพื่อนในบาร์ก็เลยส่งข่าวมาว่าเออน่าจะแบบ ของมันตีกลับหรือเปล่าวะอะไรอย่างนี้หรือเปล่าวะแต่ว่าก็ยังไม่ถึงตายนะคะตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนที่
อืมอืม ครับ
กำลัง ใกล้บ้า
โอ้โห
ซึ่งเรื่องเนี้ยมันยังไม่จบง่ายๆเพราะว่าตัวพี่รันยังไม่เสีย
เออ
เรายังไม่รู้เลยว่าจุดจบของเรื่องเนี้ยมันจะเป็น อีท่าไหน
อืมอืม
แต่ที่แน่ๆคือของสะท้อนกลับไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วตัวพี่เล็กเองเขาก็ไม่ได้เจอ อีตัวไต่กำแพงไต่อะไรอีกอะค่ะ เขาก็กลับมาถามหนูอีกว่า ไอตัวพวกนั้นน่ะมันไปแล้วใช่ไหมมันโดนสะท้อนกลับไปแล้วใช่ไหมหนูก็เปิดไพ่ขึ้นมาทีละใบทีละใบอูรอบนี้ดี
อืม
คือไพ่มหาเทพขึ้นเรียงกันเลยเป็นตับ
อืม
หนูก็เลยบอกว่าพี่เล็กไม่ต้องห่วง เขาสะท้อนกลับไปหมดแล้ว แล้ว ไพ่ท้าวเวสสุวรรณขึ้นด้วยไพ่ปู่พญายมขึ้นด้วยท่านกดไว้ให้แล้ว
อืม
ไม่ต้องห่วง ท่านสะกดให้เรียบร้อยแล้ว อะไรที่พี่กังวล ไม่ต้องกังวล ส่วนลีโอเดี๋ยวลีโอจะดีขึ้น
ครับ
ซึ่งตอนนี้ลีโอก็ดีขึ้นเป็นลำดับค่ะ
อืม
จากตอนแรกที่นอนซมเลยเป็นหมาผอมเลยตอนนี้เริ่มน้องเริ่มกลับมาอ้วนอีกแล้ว
อืม อืม อื
ก็เลยต้องรอดูต่อไปว่า
ม
จะจบแบบไหนแต่หนูดูทรงแล้วว่าพี่รันน่ะอาจจะไม่เสียหรอกแต่พี่รันอาจจะเป็นบ้า
ครับ อืม
ใช่ค่ะพี่เนตเรื่องราวก็เป็นประมาณนี้เลย
เออ คือเรื่องราวมันยังไม่จบนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่า ผลของการที่ไปทำอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เรื่องแบบเนี้ยมันก็เนี่ยจบไม่กี่แบบเหมือนที่ผมเคยพูดอ่ะ
จบไม่ดี
เออจบไม่บ้าก็ป่วยไม่ป่วยก็เสียเท่านั้นเองนะครับ
อืมใช่
แล้วก็สิ่งที่น้องส่งมาเนี่ยโอ้โห เราเห็นแล้วเรายังรู้สึก กลัวนะว่ามันเฮ้ย ตอนนี้เขาขุดแล้วเขาก็เจอแล้วก็จะด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำให้ได้ไปที่วัดเขาอ้อเนาะ นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้สิ่งที่เป็นมงคลมามันอาจจะเป็นช่วงจังหวะชีวิตน่ะ
ใช
ที่จะต้องได้ไปแล้วก็ได้มาแก้อะไรแบบนี้เออ
่ ใช่ใช่
นะมีคนถามว่าพี่แซมล่ะ
พี่แซมก็ปกติดีค่ะไม่เพี้ยนละไม่อารมณ์สวิงแล้ว
เออ อืม อืม อืม
กลับมาเป็นคนดีคนเดิม
อ่า นะครับ เฮ้ยนี่ครับนี่มันสดสดร้อนๆนะเพราะว่า เรื่องมันเกิดไม่นานนี่ฮะแล้วมันก็ยัง
18
เออมันยังไม่จบอ่ะอืมแต่ที่สำคัญนะมันเหมือนจะจบแหละในความรู้สึกนะถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างที่
ใช่ใช่ใช่
น้องตุ๊กติ๊กบอกกับการที่จะเปิดไพ่แล้วก็เออมันเป็นสิ่งที่มงคลอะไรเงี้ยฮะ คือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันถึงวาระที่มันจะแก้ไขได้มันก็แก้ไขได้ แต่ว่าคนที่จะได้รับไปก็คือเหมือนเรานะครับขอโทษนะเวลาที่เรา
ใช่ค่ะ
สั่งไปฆ่าใคร ไอ้ตัวมือปืนเนี่ยก็ได้รับโทษแต่ไอ้คนสั่งเนี่ย
ใช่
มันได้รับโทษมากกว่า
เขาเรียกว่าคนละวาระกรรมค่ะ
อ่า เออ นะครับเพราะฉะนั้นไอ้คนที่เป็นมือปืนเนี่ยมันก็รู้จักระวังตัวมันนะมันมีประสบ่การณ์ไงก็เหมือนหมอผีที่เขามีประสบการณ์เขาก็ระมัดระวังตัวไม่ให้ของเข้าตัวแต่ไอ้คนที่ไปสั่งเนี่ย
ใช ใช่
ก็ได้แต่จิตใจอ่ะคิดจะทำเขาอย่างเดียวอ่ะ
อืมใช่
ไม่ได้คิดว่าจะป้องกันตัวอะไรแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะกลับมาหาเรา สุดท้ายแล้วของมันก็ไปไม่ได้ไปต่อไม่ได้มันก็กลับมาหาเรา
ใช
หม่อผีเขาก็ไม่ได้โดนหรอกฮะแต่ว่าคนที่โดนก็คือคนที่สั่งนี่แหละ อือหื
อืม
อ
คือตอนแรกอะพี่เล็กอะเขาจะไม่ทำพี่คือเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบว่าเอาคืนแต่หนูอะเป็นคนพูดกับแกเองว่าพี่
อืม
ถ้าพี่ไม่ทำอะ พี่ก็ต้องเจออย่างเงี้ย
อืม
จนกว่าพี่จะตายเพราะ
เออ
อีพี่รันอะมันก็จะไม่หยุดจนกว่ามันจะตาย
เออ คือก็พูดง่ายๆคือแบบเนี่ยอย่างเงี้ยเนาะ
ตัดจบซะให้ไว
เออนะครับมีคนถามบอกว่าตะกรุดสะท้อนหลวงพ่ออะไรที่วัดเขาอ้อถูกไหม
อันเนี้ยหนูไม่มั่นใจว่าวัดอะไรค่ะแต่ว่าพี่เล็กอะเขาบูชามาเป็นดอกสีน้ำเงินน้ำเงินหน่อยอะค่ะ
เออ อืม อ่า อ่าอ่า
เป็นตะกรุดมหาสะท้อน
อ่า อ่า
แต่หนูจำชื่อวัดกับชื่อหลวงพ่อไม่ได้แล้วอาจจะต้องไป search
อืม อืม
ไปไถดู ว่าวัดอะไรอะไรเงี้ย
ครับ อืม เอาละครับนี่คือเรื่องราวดูสั้นๆแต่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ากลัวนะกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย มันก็ยังไม่จบไม่สิ้นนะแต่ก็ขอให้มันจบแล้วกัน ขอให้ชีวิตเป็นปกติ
น่าจะจบค่ะพี่เนตรน่าจะจบ
เนาะเออเออเออ เอาละครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับการถอนของนะครับแล้วก็ น้องตุ๊กติ๊กก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยทำให้เราได้ ประสบพบเจอเหมือนเราอยู่ในเรื่องแหละแต่เพียงแต่ว่า
ใช่ใช่ค่ะ
ในช่วงชีวิตของเราก็ได้ไปยุ่งตรงเนี้ยได้ไปบอกไปกล่าวจนสุดท้ายเขาก็ได้แก้ได้
ใช่ค่ะใช่
นะครับ อ่ะขอบคุณมากตุ๊กติ๊กที่นำเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ภาพประกอบก็นะเป็นรูปตะปูนะครับก็หลายๆคนที่ฟังอยู่นะตอนนี้ก็ไม่ต้องเอะใจไม่ต้องอะไรนะครับก็เป็นรูปตะปูแหละที่มันอยู่ในถาดหนึ่งแล้วกันที่เขาก็ไปขุดมาแล้วก็เจอจริงๆนะครับ
ค่ะ
เอออ่ะก่อนจะวางสายกันไปนะครับใครที่ติดต่อนะครับน้องไม่ได้อะไรยังไงอะติดต่อทางไหนฮะตุ๊กติ๊กฮะ
ติดต่อผ่านทางเพจ Facebook ได้เลยค่ะตุกติ๊กดุกดิกปิ๊กเมืองผีค่ะ
อืม อืม แล้วก็ยังรับดูดวงอยู่นะ
ยังรับอยู่ค่ะ
เออได้อยู่ใช่
แต่ว่าคิวไปถึงต้นเดือนหน้าแล้วนะ
<laughs> นะครับก็เข้าไปในเพจแล้วกันเพราะว่าน้องเองยังคิดค่าดูถูกที่สุดในโลกแล้วมั้ง
12 บาท
12 บาท <laughs> ลองคิดดูเออก็อย่าไปทรมานน้องมากนะเออ
แต่ว่า แต่ว่าพี่บางคนเขาก็โอนมาให้เยอะแต่ว่าหนูก็บอกแล้วว่าเออเดี๋ยวหนูจะเอาไปทำบุญนะเพราะว่าวันที่20อะมันเป็นวันพระใหญ่ใช่ไหมคะพี่เนตรหนูว่ามีแผนไว้แล้วว่าหนูจะไปทำบุญก็จะชวนแบบอาจจะไปชวนป๋าศักดิ์ไปชวนพี่เอชบาแก้วอะไรอย่างเงี้ยไปทำบุญกัน
อืม เออเออ เอออืม อืม ครับ
ก็กะว่าจะไปทำบุญกันแบบ กันเองอย่างเงี้ยแหละค่ะแบบสายนักเล่าที่สนิทกัน
อืมอืม เออดีดี
ก็ตั้งใจว่าอาจจะซื้อเทียนพรรษาหรืออาจจะ
อืม
ทำเป็นธูปเทียนธูปแล้วก็อะไรนะเทียนแล้วก็แผ่นทองอะค่ะ
อืม
เอาไปถวายวัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ดูก่อนว่าทำทันไหมทำทันแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะรีบทำตั้งแต่เนิ่น
เออ เออเออ เออเออเอออ้าวใครที่สนใจจะไปดูดวงกับน้องก็เข้าไปในเพจได้ตุ๊กติ๊กดุกดิกปิ๊กเมืองผี พิมพ์ภาษาไทยได้เลยนะครับก็จะเจอทั้ง
ๆค่ะ
เฟซบุ๊กทั้งเพจทั้งช่องนะครับทาง YouTube แล้วก็รวมถึงใน
ใช่ค่ะ
TikTok ด้วยถูกป่ะ
ใช่ค่ะชื่อเดียวกันหมดเลยค่ะ
โอเคอ่ะวันนี้ขอบคุณมากๆตุ๊กติ๊กยังไงเดี๋ยวเจอกันเรื่องต่อไปนะ
ได้ค่ะเรื่องต่อไป
ได้ครับวันนี้ อ่ะ
โหดหน่อยนะ
<laughs> เอาเอาเอามาเลยเออยินดียินดีอ่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวยังไงว่างสัปดาห์หน้าเรียนเชิญนะ
ได้ค่ะพี่เนย
โอเควันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่ะ
ับ